สวัสดีครับ อยู่กับพ่อนายนะครับ อันนี้คือทุเรียนภูเขาไฟนะครับ สวนสอทิติศักดิ์นะครับ ผมบ้านซำม่วงนะครับอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ เราตัดมาเมื่อวันที่ 21 มิถุนายน พุทธศักราช 2568 นะครับ เป็นทุเรียนที่ออกผลปีแรกนะครับนะ เราตัดมาวันที่ 21 วันนี้วันที่ 24 นะครับนะ นี่ เหลืองๆแล้วนะครับ ลูกนี้เดี๋ยว รออีกสักวันสองวันนะครับนะ น่าจะได้กิน เดี๋ยวเรามารอดูเนื้อด้านในกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงครับผม ลูกนี้ออกเหลืองๆแล้วนะครับนะ หอมแล้วด้วยนะครับ เดี๋ยวไปพิสูจน์กันครับ นี่ก็เป็นทุเรียนภูเขาไฟที่พ่อนายแกะออกมาได้นะครับ นี่ ก็ยังไม่เหลืองมากนะครับนะ แต่ก็หวานหอมกำลังดีครับผม เดี๋ยวจะไปแช่ตู้เย็นไว้ให้แม่นินกินนะครับนะ โอ้ยหอม เดี๋ยวพ่อนายจะใส่ถุงกันกินก่อนนะครับ แล้วก็ไปแช่ตู้เย็นไว้ให้แม่นินนะครับ ปึ๊บ แบบนี้เลย กันกินกันกิน ใส่ถุงครอบเรียบร้อยครับ แช่ตู้เย็นไว้ให้แม่นินครับ เปิดตู้เย็นก่อน อู้ จะได้เย็นๆชื่นใจนะแม่นินนะ พ่อนายก็ลองกินแล้วนะครับ หวานหอมกำลังดีเลยครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทำคลิปต่อไป ไปแล้วครับ สวัสดีครับ